วันนี้พบกับรถครอบครัวนะคะ รถที่ขายดีที่สุดในตอนนั้นเลยนะคะ ออกตัวมาใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าขายดีมากๆ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับในปีนั้นนะคะสำหรับ ISUZU MU-7 คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแอป W Used Car กันอีกแล้วนะคะ เจอน้องแอปได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันค่ะ วันนี้นะคะน้องแอปมารีวิวนะคะ รถที่ รุ่นฮิตที่สุดเลยนะคะ ปีนั้นเนี่ยบอกเลยว่าออกมาเนี่ยทำออกมาเนี่ยก็คือเป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งออกในของ Isuzu นะคะทำมาเป็นกระบะดัดแปลงมาเป็นรถครอบครัวนั่นเองนะคะสำหรับ ISUZU MU-7 คันนี้ค่ะ มาเลยค่ะตามน้องแอมมารีวิวกันเลยนะคะสำหรับ ISUZU MU-7 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลย Isuzu นะคะขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ด้วยนะคะ ไฟหน้านะคะบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้เลยค่ะ เปลี่ยนใหม่แบบว่าใส่เจลของใหม่ของดีไปเลยนะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะคะ คู่หน้าเลยค่ะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ของดีไปอย่างแน่นอนนะคะ MU-7 คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปี ศูนย์หก แต่ว่าสภาพนะคะ ก็คือเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ สีที่สวยมากๆ เป็นสีพิเศษในรุ่นตอนนั้นเลยนะคะ พอออกแดดนะคะ ยิ่งสวยนะคะ เป็นแบบว่าประกายมุกแวววาวมากๆเลย อยากให้ลูกค้ามาเห็นมากๆเลยค่ะ อ่าและตอนนี้นะคะ Isuzu คันนี้รถครอบครัวก็จริง แต่เราเปลี่ยนแม็ก มาให้นะคะ เป็นแม็กสีทองแม็กซิ่งแบบนี้เลย เพิ่มความเท่นะคะ เพิ่มความซิ่งให้กับลูกค้าวัยรุ่นนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถครอบครัว MU-7 คันนี้ได้นะคะ ตัวนี้ราวบันไดค่ะ มีให้พร้อมนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ เป็นของ MU-7 เลยนะคะ ตัวนี้มือจับกับประตูแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้เป็นกระบะดัดแปลงของ Isuzu เลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับ MU-7 คันนี้ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ตอนนี้เบาะก็ของเขาสามารถปรับพับเก็บได้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย แล้วก็อยากให้ดูช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างนะคะ เราก็พ่นกันสนิมให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งช่วงล่างเลย ย้ำเลยว่า W ของเรา พ่นกันสนิมให้ใหม่นะคะสำหรับรถทุกคันที่ W Used Car ของเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย สีมุกสีเดิมเลยนะคะ เป็นสีแท้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รถปีเก่าก็จริงปี ศูนย์หก นะคะ แต่บอกเลยว่าสภาพยังดีอยู่มากๆเลยนะคะ มีเก็บรายละเอียดมาเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่ารถรับประกันไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมอย่างแน่นอน สีดูได้เลยนะคะ สีมุกสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวตามน้องแอปไปดูรีวิวภายในรถค่ะ มารับชมภายในกันค่ะ ภายนอกว่าสวยแล้วนะคะ โอ้โห มาเห็นสภาพภายใน นี่เหรอรถปี ศูนย์หก นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่า เบาะโดยเฉพาะเบาะเราหุ้มให้ใหม่ค่ะ หุ้มหนังให้ใหม่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเกรด เอ หุ้มให้ใหม่เลยนะคะ รับประกันได้เลย สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ ตัวนี้ นี่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านบนมีราวแอร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ มีราวแอร์มาให้แล้วพร้อมแล้วด้วยนะคะสำหรับ MU-7 คันนี้ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเขาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับ D-Max เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกระบะดัดแปลงมาเป็น MU-7 นะคะ ตัวนี้เป็นลายไม้ด้วยนะคะ เพิ่มความแบบ ดูแบบว่าขลังดูแบบดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับลายไม้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ใหญ่กว้างมากเลยค่ะ จับคล่องมือแล้วก็เบาด้วยนะคะ ตัวนี้กระจกก็ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ แถบของเขานะคะ ตรงด้านเอ่อตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายไม้ทั้งสองเลยนะคะ ที่แผงจับประตูนะคะ ก็จะเป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์แบบ ตรงแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆ ขับขี่สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตัวนี้ขับขี่เมื่อกี้น้องแอปลองขับแล้วนะคะ คือขับดีมากช่วงล่างของเขาเนี่ยนิ่มมากเลยนะคะ ขับดีขับสบายนะคะ ไปกันแบบครอบครัวนี่สบายๆชิลๆเลยช่วงล่างนิ่มค่ะ ของพ่อของเขาจะเป็นโช้คนะคะ นิ่มมากๆเลยภายในนะคะ เราก็ทำการชงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พรมด้านบนรื้อออกมาซักนะคะ มาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็ภายในเก็บรายละเอียดทุกจุดนะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาดทุกจุดเลย รับประกันเลยนะคะว่ารถที่ W ของเราได้รถเกรด A ไม่มีกลิ่นนะคะ คุณภาพดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในรถนะคะ หอมสดชื่นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อค่ะ ตามน้องแอปมารับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของ ISUZU MU-7 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ไอ เทค นะคะ สามจุดศูนย์ Ddi นะคะ เทอร์โบ นะคะ ตัวนี้นะคะของ Isuzu ค่ะ รับประกันเลยว่าเครื่องของเขาดีอยู่แล้วนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu เนี่ย แผ่นเพจ อะไรยังอยู่ครบเลยนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ แผงกันความร้อนอะไรยังอยู่ครบ อุปกรณ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ คงสภาพไว้เลยนะคะ ก่อนออกรถค่ะที่สำคัญนะคะ ดับเบิลยู ของเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกชนิดให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ไส้กรองนะคะ กรองโซล่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ แล้วก็ แบตเตอรี่นะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้คุณลูกค้าหมดเลยค่ะ รับประกันได้เลยว่าออกรถที่เรา หายห่วงนะคะ ได้รถบ้านคุณภาพเกรด เอ ไปอย่างแน่นอนค่ะ บ้างค่ะรับชมรีวิวนะคะของ ISUZU MU-7 คันนี้กันไปแล้วนะคะ รับรองนะคะ ใครได้ชมรีวิวจะต้องถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับคุณภาพรถแล้วก็มาถึงราคารถนะคะ บอกเลยว่า ISUZU MU-7 คันนี้นะคะ เทียบกับราคารถเนี่ยเหมือนกับราคารถ Eco Car เลยนะคะ ราคาคือเบามากๆนะคะสำหรับ ISUZU MU-7 คันนี้นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ เกียร์อัตโนมัติปี สองพันหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ น้องแอฟบอกเลยว่า ราคาเบามากนะคะ ราคาเท่ากับรถ Eco Car เลยนะคะ แต่ว่าได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ มากเลยนะคะ สี่พัน สามสี่พัน นะคะ โห ใครได้ไปโชคโชคดีเลยนะคะ น้องแอฟแนะนำเลยใครอยากมีรถครอบครัวไว้ใช้ก่อนปีใหม่นะคะ แนะนำเป็น MU-7 คันนี้เลยนะคะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากจะมาชมรถ MU-7 คันนี้นะคะ ที่โชว์รูม W Used Car ของเราก็เข้ามาได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองนะคะ อยู่เส้นถนนเลี่ยงเมืองถนนหลักเลยค่ะ ติดกับโลตัส ติดใกล้ๆกับเซ็นทรัลนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ มาไม่ถูกยังไงเข้าหน้าเพจ Facebook W Used Car จิ้มลิงก์ Google Map มาได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ TikTok นะคะ ช่อง YouTube นะคะ เพจนะคะ แล้วก็ช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ เรามีครบทุกช่องทางให้คุณลูกค้าได้ติดตามเรากันค่ะ วันนี้นะแอปต้องฝากคันนี้ไว้ด้วย และที่สำคัญลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เหนือใต้ออกตกเราจัดหมด แล้วก็ที่สำคัญมีบริการส่งรถนะคะ ฟรีนะคะ ส่งเทรลเลอร์ไปเลยค่ะ ให้คุณลูกค้าถึงมือเลยนะคะ โปรโมชั่นบอกเลยว่าคุ้มค่า ฟรีค่าจัดค่าโอน พรบภาษีนะคะแล้วก็ยังส่งรถฟรีอีกด้วย โอ้โห คุ้มสุดๆเลยนะคะ โปรสำหรับโปรโมชั่นของ W Used Car ของเราค่ะ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาก่อนนะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับ W Used Car กันนะคะ ก็ยังไง รถครอบครัวราคาเบาๆ ราคาเท่ารถอีโคคาร์ก็ต้อง MU-7 คันนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้น้องแอฟฝาก MU-7 คันนี้ไปด้วยนะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะสำหรับช่อง YouTube กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ